ครับผมวันนี้พากัน มาเกี่ยวข้าวตะนมครับผม ทีมงานเดิมๆครับผม ทางนู้นก็คือพนักงาน ใส่ตะข่ายครับผมนั่นนะ นี่ไม่ใช่มาเกี่ยวข้าวนะครับนี่คือมาใส่ตะข่ายโดยเฉพาะอะไรครับนะ นี่คือพนักงานใส่ตะข่ายครับผม ตรงนี้มันเป็นสระ สระน้ำครับผมสระใหญ่อยู่ครับผม ตอนนี้ก็รถก็เตรียมรอครับผม วันนี้รถเกี่ยวข้าวมาคันเดียวครับผมคิดว่ามาสองคันเหมือน แต่ก่อนครับผมแต่ไม่รู้อีกคันหนึ่งไปเกี่ยวทางไหนก็ไม่รู้ครับผม เห็นมา คันเดียวครับ อันนี้คือ ข้าวของตะนมยายพิวครับผมเนี่ย ข้าวตรงนี้ก็เกิดสวยครับผมแต่ดูท่าทางแล้วปุ๋ยไม่ถึงครับผมเนี่ย ตรงนี้ปุ๋ยไม่ถึงครับผม แต่ก็มี ที่งามอยู่ครับผมเหมือนฝั่งโน้นครับผมงาม ตรงที่มันล้มนั่นแหละงามดีครับผมคือมันหนักมันคงจะหนักเกินครับผม มันก็เลยล้มระเนระนาดเลยครับ ครับตอนนี้ก็ กำลัง เริ่ม ลงเกี่ยวข้าวครับผม เมฆก็ครึ้มครับไม่รู้ว่าวันนี้จะมาอีกหรือเปล่าครับเมื่อวานก็มาแล้ว แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาครับแต่เมฆก็ยังครึ้ม คนลองดูบรรยากาศครับผม นี่บรรยากาศ พายุเข้าครับผม แต่ไม่รู้จะทำยังไงครับ ถึงพายุจะเข้าแต่ก็ พากันมาเกี่ยวข้าวครับผมเพราะว่าข้าวมันก็สุก แล้วก็แห้งอยู่ครับผม แต่ฝั่งนู้นเขาก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับ ฝั่งนู้นเป็นของ บ้านมะเมียงครับผมเจ้าของเขาอยู่บ้านมะเมียงเขาเกี่ยวเสร็จแล้วครับผม แต่เหลือแต่ฝั่งนี้ครับผม ทางนี้ก็ทาง บ้านระเบิดครับผม อันนี้ของตะนมครับผม อันนี้เจ้าของเขาอยู่บ้านระเบิด แต่ส่วนฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้เจ้าของเขาก็อยู่บ้านสกอครับผม ทั้งบ้านสกอทั้งบ้านปจิกครับผม เพราะว่าเขาแยกกันทำครับผม เป็นเครือข่าย ดูครับรถมาแค่คันเดียวครับไม่รู้พากันมาทำไมเยอะแยะแท้นี่ คิดว่ามาสองคันเหมือน ตอนฝั่งนู้น ครับตอนนี้ก็จะพากันใส่ตะข่ายครับผม นี่ก็เลย เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนครับผม ที่เขาจะใส่ครับผม ตรงนี้เป็นสระสระน้ำครับผม เพิ่งขุดได้ประมาณ สองสาม ปีครับผม แค่ดูครับว่าเขาจะใส่แบบไหนกันครับผม น้ำมันลึกครับผมลึกมากครับ เอามาดูกันว่าเขาจะ ใส่คือไหมเนี่ย ดูท่าทางแล้วเขาจะใส่คนละข้างครับไม่ได้ลงครับผม อาจจะดึงเอาคนละข้างไปเลยครับผม ดูท่าทางจะลากเอาหรือเปล่าเนี่ย เขาจะนั่งใส่เฉยๆครับ เอามาลุ้นกันครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม มาดูครับว่าเขาจะนั่งทำอะไร ว่าจะติดหรือไม่ติดเนี่ย
เย้ อายอนแต่แจ้วันตัวซีเรมไปบ้าน
ก็ดูตอนนี้ กำลัง ตอนนี้กำลังจะมีปัญหากันแล้วนะครับ มาใส่ตะข่ายสองคนครับผมตอนนี้กำลังจะมีปัญหากันเดี๋ยว คงจะต่อยกันคนละข้างสระครับผม ดูคนฝั่งนู้นก็ต้องการไปอีกแบบคนฝั่งนี้ก็ต้องการไปอีกแบบครับผม ตกลงกันแล้วเขาจะเอาแบบไหนให้ดูกันครับ เดี๋ยว ดูดูอยู่คิดว่าเดี๋ยวคงจะ ตกน้ำทั้งสองคนแหละเนี่ย ใครดูนะครับไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็จะได้ดูคน ตกน้ำครับผม ดูครับคนฝั่งนู้นก็รอเก็บปลาอยู่ครับนี่ คนนี้เขาก็รอเก็บปลาอยู่ครับเนี่ย ไปดูมันจะคือไหม เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นครับผม ครับเดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ครับผม ตะข่าย ปลาซิวครับผม โอ้ปะแบบใจเยอะเชิญมาดอดตู้มันเจ๊ตะเจียงตะจ้ะ
บาโดดลอย
มุนเนียมบุชัว จับลิงลิงปันมัน มาดู โจรมาจากไหนนี่ ครับผมได้จะพาไปชม รถเกี่ยวข้าวต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่นาของตะนมครับตะนมเหยียบผิวครับผม ดูมีแต่ข้าวล้มระเนระนาดเลยครับ ปีนี้รู้สึกว่ารถเกี่ยวข้าวต้องลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า ต้อง ต้องเจอแบบมีแต่ข้าวล้มทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้เกี่ยวข้าวแบบสบายๆครับผมดู ดูครับมีแต่ล้มระเนระนาดทั้งนั้นเลย ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับของอันนั้นของเจ้าอื่นครับผม ล้มเหมือนกันครับทางนู้น แต่ฝั่งนี้ยังข้าวต้นข้าวยังยืนอยู่ครับผมเนี่ย ฝั่งนี้ยังยืนอยู่ครับ แต่ของตะนมน่ะสิมีแต่ มันไม่รู้ว่ามันจะล้มอะไรนักกันหนาครับผม ต้นข้าวก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับแต่มันล้มหมดเลยครับผม หันไปหันมาก็มาเจอสองคนนี้อีกแล้วครับนี่ ไม่รู้ปรึกษาอะไรกันครับผม พากันใส่ตะข่ายแต่ไม่รู้ติดหรือไม่ติดครับผมกำลังปรึกษากันอยู่ ดูท่าทางแล้วคงจะ ต้องมีคนตกน้ำสักคนแล้วเนี่ย ถ้าปรึกษากันไม่ได้ก็ต้องตกน้ำ ตอนนี้รถ เกี่ยวข้าวก็ เกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จ นาหนึ่งครับผมคือนานี้คือนาใหญ่ครับผม เฉพาะนานี้ก็ประมาณเกือบ มันก็อยู่อยู่ประมาณสามไร่ครับผมนะ เฉพาะนานี้นะมันอยู่ประมาณสามไร่ครับ นาเดียว